แน่นอนครับแคมเปญโค้งสุดท้ายโค้งอันตรายของพรรคการเมืองที่ชื่อว่าเพื่อไทยตอนนี้เขายังเดินแนวทางเลือกให้ขาด เกิน 250 เพื่อปิดสวิตช์สว
ครับ
นะชูนโยบายตอนนี้ยังพูดถึงกันเลย
10,000 บาทสถานปัตภีครับรวมไทยสร้างชาติครับตอนนี้เข้าโค้งสุดท้ายเราเห็นปฏิกิริยาหนึ่งที่เกิดขึ้นครับ
โอ้โห ครับ
พลเอกประยุทธ์ไม่เคยวางตัวเป็นแบบนี้มา8 ปีครับ
โอ้โห
9 ปีครับรอบนี้
โอ้โห
เดินลงถนนข้าวสารเดินไปที่จตุจักร
เดินลุยถนนไปเล่นสงกรานต์ข้าวสารไปสามตลาดบองมาเช่ตลาดอตกตลาดจตุจักร
ดูสิ
คือใน8 ปีเราไม่ค่อยเห็นพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ไม่เห็น
ลงขนาดนี้นะ
ก้าวไกลเป็นพรรคหนึ่งที่ตอนนี้
ครับ
ถ้าตัวผู้สมัครไปยังไงนะรับรองกระแสไม่มาครับ
ครับ
แต่ถ้าพรรคเมื่อไหร่ละก้าวไกลมาแทบทุกพื้นที่
คือตอนนี้ลองถามคู่แข่งพรรคอื่นๆนะที่ไม่ใช่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาบอกพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่รู้สสอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้เสียงอยู่ไหนปัญหาคือวิเคราะห์เสียงของพรรคก้าวไกลไม่ได้
ประชาธิปัตย์ตอนนี้โค้งสุดท้ายเดินในเรื่องของอะไรบ้าง เป็นสถาบันการเมืองเน้นเรื่องสุจริตครับและแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
และเดินหน้าว่าด้วยเรื่องของการอัดฉีดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทำได้ไวทำได้จริงลุงป้อมก้าวข้ามความขัดแย้งนโยบายนี้ยังใช้ได้และอีกหนึ่งที่ใช้ได้สำหรับพลังประชารัฐ เลือกพลังประชารัฐเท่ากับเลือกลุงป้อม
แต่ลุงป้อมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์โดยตรงเลือกลุงป้อมก็คือพลังประชารัฐ
ทำงานง่ายเข้ากันได้กับทุกพรรคยกเว้นตอนนี้ก้าวไกล112และเพื่อไทยถ้าหากว่าจะแก้112เคมีมันไม่ตรงกันโค้งสุดท้ายและเป็นโค้งสุดท้าย ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่า พรรคไหน จะสามารถกวาดสส ทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์ได้มากกว่ากันโค้งนี้จะอันตรายมาก
ก็บอกโค้งนี้เป็นโค้งอันตรายใครได้แบบขับรถดีๆเข้าโค้งและผ่านฉลุย
ครับ
บางคนถ้าขับไม่ดีหลุดข้างทางได้
เขาเรียกแหกโค้งครับ
แหกโค้งได้ก็บอกว่าตอนนี้มีอยู่หลายพรรคกำลังเคลื่อนกันหนักมาก27 วัน
ครับ
มาดูนี้ก่อนมาดูพรรคนี้ก่อนพรรคเพื่อไทยดูคิวการเดินสายของ แคนดิเดตนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
18 19 กาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรธานี
13วัน 17จังหวัดอะพี่โอ
4 เวทีครับ
โอ้
โอ้โห20ที่คันนายาว
นี่
21 หนองคาย
หนองคายเลยเพชรบูรณ์สุโขทัยปทุมธานี23
22
24 เมษา
24 เมษายนนี่กทมพระราม 8ภูเก็ต 25 ถึง 27
ภูเก็ตพังงาสงขลานครศรี
โอ้โห
ดินแดงห้วยขวางกทมสุรินทร์ศรีสะเกษและโอ้นี่30นี่ไปเหยียบถึง
ไป
เขา
เหยียบถิ่น
เพื่อไทยเขาหวังปักหมุดที่บุรีรัมย์ด้วย 30 เมษา13
บุรีรัมย์ครับ
วัน17 จังหวัด
ระยะเวลาที่เหลือเพียงแค่27วัน จะเป็นตัววัดว่าโค้งสุดท้ายเศรษฐาจะสามารถสร้างตัวเองให้ก้าวขึ้นมาเป็น popular และเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้เต็มรูปแบบแทนอุ๊งอิ๊งซึ่งตอนนี้กำลังท้องแก่ได้หรือไม่
แน่นอนครับแคมเปญโค้งสุดท้ายโค้งอันตรายของพรรคการเมืองที่ชื่อว่าเพื่อไทยตอนนี้เขายังเดินแนวทางเลือกให้ขาด เกิน 250 เพื่อปิดสวิตช์สว
ครับ
นะชูนโยบายตอนนี้ยังพูดถึงกันเลย
10,000 บาทสถานปัตภีครับ
และที่พูดเมื่อกี้คือคุณเศรษฐาลุยพื้นที่มาก
ครับ
17 เมื่อกี้บอกแล้วนะ
โห
13 วัน 17 จังหวัด
ระเบิดระเบ้อครับการลงพื้นที่ในขณะนี้ต้องเรียกคะแนนกลับมาตอนนี้หมัดเด็ดของเพื่อไทยยังไม่ออกว่าด้วยเรื่องเลือกให้ขาดลมระบบประยุทธ์ครับ
แน่นอนครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาวิจารณ์มาพูดถึงนะเรื่องของนโยบายของเพื่อไทยด้วยและสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดถึงเมื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดถึงนโยบายเงินดิจิตอล 10,000
ตอนนี้ ครับ สินทรัพย์ดิจิทัล 10,000 บาท
เป็นยังไงลองฟังดีครับ
ท่านคิดว่าตลอดเวลาที่ท่านอยู่มา8 ปีเนี่ย ประชาชนทุกกลุ่มไม่ได้เดือดร้อนไปทั่วระหองระแหงเลยครับ นะครับผมว่ากลับไปดูหน่อย พยายามได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินบ้าง และท่านเองก็จะเข้าใจถ่องแท้ถึงความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนนะครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราครอบคลุมทุกๆกลุ่มทุกๆเหล่านะครับทุกๆคน
พยายามได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินบ้าง
นี่
นี่
ผมก็ไม่คาดคิดว่าเศรษฐาทวีสินที่ผมรู้จักเนี่ยจะพูดเรื่องกลเกมทางการเมืองได้ขนาดนี้นะครับ
คือพยายามบอกว่าเลือกฟังที่แบบอยากได้ยินไง อันนี้เป็นจริงลักษณะของผู้นำทั่วไปนะไอ้นั่นคือพรรคเพื่อไทยต่อไปพรรคต่อไป
นั่น รวมไทยสร้างชาติครับตอนนี้เข้าโค้งสุดท้ายเราเห็นปฏิกิริยาหนึ่งที่เกิดขึ้นครับ
โอ้โห ครับ
พลเอกประยุทธ์ไม่เคยวางตัวเป็นแบบนี้มา8 ปีครับ
โอ้โห
9 ปีครับรอบนี้
โอ้โห
เดินลงถนนข้าวสารเดินไปที่จตุจักร
เดินลุยถนนไปเล่นสงกรานต์ข้าวสารไปสามตลาดบองมาเช่ตลาดอตกตลาดจตุจักร
โอ้โห ดูสิ
คือใน8 ปีเราไม่ค่อยเห็นพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ไม่เห็น
ลงขนาดนี้นะต้องบอกเราบอกตลอดในรายการนี้ว่าเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้ใช้ต้นทุ
ใช่
นของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเยอะมากๆ
และเป็นต้นทุนที่สั่งสมที่วัดว่าด้วยเรื่องคือเดิมพันอนาคตของพลเอกประยุทธ์ครับ
แน่นอนตอนนี้แคมเปญโค้งอันตรายสุดท้ายเลยคือชูทำแล้วทำอยู่ทำต่อ และก็ลุยหาเสียงโอ้โหอย่างที่บอกคือลุยเยอะมาก
นี่ตอนนี้ลุงตู่ กำลังเล่นบทว่าขอลมใต้ปีกหน่อยนะ ลมใต้ปีกที่หนุนส่งให้ลอยขึ้นไปโดยกระแสและวิธีการครับ
แน่นอนครับการลงพื้นที่เยอะๆเนี่ย ก็มีส่วนทำให้คะแนนนิยมหลายพื้นที่ก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น ต้องบอกเนี่ยนี่ก็บอกไปเล่นสงกรานต์ที่ข้าวสารเลยบอกพลเอกประยุทธ์บอกไม่เคยเล่นสงกรานต์มาเท่าไหร่นะ50 ปีเลย
<laughs> สมัยหนุ่มๆ
คือไปเล่นสงกรานต์เนี่ยนี่ในรอบ50 ปีนะ
ลุงตู่กำลังน่ารักใครสั่งให้ทำอะไรทำหมดตอนนี้
และแน่นอนครับนักข่าวเพื่อไปเล่นสงกรานต์ในรอบ50 ปีเนี่ยนักข่าวย่อมถามว่าตอนนี้กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนเนี่ยแนวทางในการเคลื่อนไหวหรือว่าแนวนโยบายควรเป็นอย่างไร ฟังพลเอกประยุทธ์ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคือผมมองในแง่ว่าทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจได้เกิดความร่วมมือ และถ้าเราหาเสียงกันแบบ ให้มีแต่ให้มีแต่ให้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราก็ทราบมาอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาก็เกิดมาเยอะแยะแล้ว แล้วไม่ได้อะไรกลับมาไหมก็มีปัญหามาตลอดอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกประเทศในโลกใบนี้เขาก็ใช้วิธีการนี้ก็คือ การดูแลเฉพาะเจาะจงนะกลุ่มรายได้เท่าไหร่ควรจะได้อะไรใช่ไหมอะไรที่ควรจะได้ทุกคนอะไรที่ควรจะได้บางคนบางรายได้เขามีหลักคิดทั้งหมดแหละ
โอ้เป็นยังไงนี่
นี่ ชาร์จไปตรงๆเรียกว่าเขาเรียกหมัดทิ่มเข้าไปคางนี่
สิ่งที่ อัน นี้ก็ไม่ยอม นี่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ <laughs> นี่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะเอาเต็มเต็มเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดาเลยหมัดปลายคางเลยเนี่ย รวมไทยสร้างชาติตอนนี้กำลังสร้างนโยบายที่พุ่งเป้าไปที่ส่วนที่ต้องการช่วยเหลือก็ช่วยเหลือส่วนที่เยียวยาก็เยียวยาส่วนที่ต้องการสร้างเสถียรภาพก็ทำครับ
ก็คือว่าพยายาม เจาะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่เปราะบางคือเขาแนวแบบนี้และพยายามบอกว่าฝั่งตรงกันข้ามนั้นแบบใช้ วาน
เพื่อกระตุ้นแต่นี่คือเยียวยาไปเฉพาะกลุ่มมาดูโค้งสุดท้ายของ ก้าวไกลที่เป็นอนาคตทางการเมืองหลังจากนี้ไปครับ
ก็บอกว่าพรรคก้าวไกลถึงตอนนี้กระแสก็ดีขึ้นในหลายพื้นที่นะและเราบอกตลอดว่าพื้นที่เขต1เขต2ของทุกจังหวัดและกทมนั้นให้จับตาก้าวไกลครับ
โอ้ ก้าวไกลเป็นพรรคหนึ่งที่ตอนนี้
ครับ
ถ้าตัวผู้สมัครไปยังไงนะรับรองกระแสไม่มาครับ
ครับ
แต่ถ้าพรรคเมื่อไหร่ละก้าวไกลมาแทบทุกพื้นที่
คือตอนนี้ลองถามคู่แข่งพรรคอื่นๆนะที่ไม่ใช่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาบอกพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่รู้สสอยู่ไหนไม่รู้เสียงอยู่ไหนปัญหาคือวิเคราะห์เสียงของพรรคก้าวไกลไม่ได้ไม่เหมือนวิเคราะห์ของพรรคอื่นรู้เลยคนนี้หัวคะแนนพรรคนี้หัวคะแนนพรรคนี้วิเคราะห์คะแนนได้เลยนะ
ใช่
แต่ก้าวไกลเนี่ยวิเคราะห์คะแนนไม่ได้คือจะรู้เมื่อวันเลือกตั้งไอ้นี่น่ากลัว
น่ากลัวมากครับก็นี่ของก้าวไกลถามไปที่จังหวัดไหนเจอคำตอบแบบเดียวกันครับ
น่ากลัว ครับ
นั่นคือการลงพื้นที่ของสสเนี่ย จะลงพื้นที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับนักเลือกตั้งของพรรคอื่นๆครับ แต่กระแสของก้าวไกลอย่างที่ไหนตัวพรรคมาตลอดเลยครับ
ที่น่าสนใจตอนนี้ระดม3ขุนพล ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ
มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงทั้งคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรคุณช่อมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง
ครับ
ลงไปหลายพื้นที่ขึ้นเวทีดีเบต
เดินไปคนละแบบธนาธรเข้าเป็นเรื่องของการพูดจาหาเสียงในฐานะผู้ช่วย ปิยบุตรตอนนี้ไปสร้างมวลชน400 500ต่อกลุ่มต่อกลุ่มต่อกลุ่มลงพื้นที่แบบนี้
ลงเชิงลึก
ลงเชิงลึก
และตอนนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคเขาบอกแล้วช่วง30วันสุดท้ายคือช่วงนี้แหละ ก่อนเลือกตั้งผู้สมัครของก้าวไกล ทำงานให้หนักมากขึ้น
<laughs> เห็นไหมล่ะถูกไหมล่ะที่สสแต่ละพื้นที่บอกว่าเป็นไงเจอก้าวไกลกระแสมาไหมยังหาตัวสสไม่เจอ <laughs> ยังไม่ปะแอมยังไม่ปะแอมกันอยู่เรื่อยเลย
แต่ว่า กระแสของพรรคแต่ว่าแบบนี้ก็คือว่าอย่างที่คุณปิยบุตรเคยวิเคราะห์สิ่งที่น่าห่วงเพราะตอนนี้บัตร2ใบ ถ้าเกิดได้เข้าที่2เนี่ยคะแนนไม่ได้มารวมปฏิริษีไง
ใช
เพราะฉะนั้นมันจะตกน้ำหมดเพราะฉะนั้นต้อง
่
วางกลยุทธ์ให้ดีถึงตอนนี้เลขาธิการพรรคเขาประเมินแบบนี้พี่โอมั่นใจว่าจะได้สสเขตครบทุกภาคสสทุกภาคนะ
ทุกภาค
เพื่อเป็นตัวแทนให้ก้าวไกลเป็นตัวแทนของคนทั่วประเทศ
ผมเชื่อ
ภาคใต้ปักได้เหรอ
ภาคใต้ก็
ปักได้เหรอ
มีโผล่นะคุณในพื้นที่ถามไปไหนมาไหนเขาบอกว่าถามก้าวไกลแม่ค้ายังพูดกับผมเลยก้าวไกล
เขตไหนล่ะ คุณพิธาที่ภาคใต้ก็ดีนะ นะ
คุณดูนะที่ภูเก็ตนะไม่แน่นะผมบอกให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกดีกว่ารอเนชั่นโพลพรุ่งนี้จริงๆ
รอ
ผมเห็นเนชั่นโพลบางส่วนแล้วแต่อย่าเพิ่งบอกพรุ่งนี้ต้องรอแถลงพรุ่งนี้
นี่ก้าวไกลครับ มาประชาธิปัตย์ เขาบอกว่าเป็นพรรครอบนี้เหนื่อยที่สุดครับเท่าที่สู้ศึกมาและเป็นอาการเหนื่อยที่รู้ตัวก่อนล่วงหน้าไม่เหมือนกับรอบที่แล้วที่ชัดไหมชัดไหม ประชาธิปัตย์ตอนนี้โค้งสุดท้ายเดินในเรื่องของอะไรบ้าง เป็นสถาบันการเมืองเน้นเรื่องสุจริตครับ
ครับ
และแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเดินหน้าว่าด้วยเรื่องของการอัดฉีดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทำได้ไวทำได้จริง
แล้วก็เพิ่งแถลงนโยบายอัดฉีดเงิน1ล้านล้านบาทเข้าระบบ
ครับ
ช่วยเรื่องของ SME ตั้งกองทุนต่างๆและมั่นใจว่าถ้าทำได้เหล่านี้ GDP ต้องโตมากกว่า 5%
ตอนนี้ประชาธิปัตย์ขับเคลื่อนโดยใช้ขุนพลในอดีตที่มีความซื่อสัตย์คุณชวนคุณบัญญัตินี่ลงพื้นที่หาเสียงตลอดเลยครับ และก็ใช้ยุทธวิธีที่สู้รบในเชิงประเภทแบบนักสู้
ครับ
ผ่านทางเลขาธิการพรรคผ่านทางรองหัวหน้าพรรคประเภทหมัดต่อหมัด ชุดต่อชุดครับนี่คือยุทธศาสตร์ประชาธิปัตย์ครับ
ต้องบอกว่า พื้นที่สำคัญของประชาธิปัตย์ที่ต้องรักษาให้ได้นะครับก็คือภาคใต้และภาคใต้ตอนนี้มีความอ่อนไหว
ครับ
เนื่องจากว่ามีคู่แข่ง หนึ่งภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
พลังประชารัฐยังมีอยู่ไหมของลุงป้อม
พลังประชารัฐตอนนี้อ่อนแรงลงครับถ้าพลังประชารัฐอยู่รวมไทยสร้างชาติไม่มาครับ
ครับ เพราะรวมไทยสร้างชาติตอนนี้กระแสของ ลุงตู่นะผู้นำปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยแรง
ใช่
อาจจะไม่ได้ว่าเลือกตั้งเลือกเขตประชาธิปัตย์แต่ปาร์ตี้ลิสต์ไปลงอีกพรรคหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ที่ประชาธิปัตย์ต้องทำให้หนักว่าทำยังไงฐานที่มั่นในภาคใต้เนี่ยเขากาทั้งสองเบอร์นะ
ครับ
วันล่าสุดเนี่ยเมื่อ 15 เมษายนเนี่ยหัวหน้าพรรคลงไปที่สุราษฎร์เนี่ยเป็นไงถิ่นเลย
สุราษฎร์ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่รวมไทยสร้างชาติวาดหวังว่า
กวาดเลยไหม
จะขอครึ่งหนึ่งเลย
ต้องย้อนแบบนี้เลือกตั้ง 62 กำนันสุเทพ
ใช่
แยกไปตั้งพรรคใหม่ หัวใจสำคัญตอนนั้นกะเจาะที่ไหนที่สุราษฎร์
สุราษฎร์
และเป็นยังไง
ปรากฏหอยไม่อร่อย
คือขนาดกำนันสุเทพนะกำนันสุเทพเองยังเจาะไม่ได้แต่เขาบอกครั้งนี้อย่าประมาทรวมไทยสร้างชาติ
ใช่
มันคนละบริบทกัน
ตอนนี้มันสองพลังครับพลังของกำนันกับพลังของลุงตู่มันผนึกปึ้งกันพอดีครับ
ก็คือบ้านใหญ่กับกระแสของลุงตู่เหรอ
ตอนนี้
เพราะฉะนั้นที่ คุณจุรินทร์อุตส่าห์ลงไปเจาะที่มั่นที่สุราษฎร์กะยึดให้ได้ไง
รักษาฐานไว้ให้แข็งเพราะอย่าลืมว่าที่สุราษฎร์มันเริ่มผันแปรจากกรณีของห้าเสือสุราษฎร์มันไม่ใช่ห้าเสือแล้วครับ
ใช่ไหม
เสือนั้นมันเป็นเสือที่แตกค่ายไปจึงต้องรักษาฐานที่มั่นไว้ให้ได้แต่พื้นที่นี้ล่อแหลมมากๆครับ
แน่นอนครับพลังประชารัฐก็หวังจะมีชื่ออยู่ในภาคใต้เหมือนเดิม
ใช่
จากครั้งก่อนเขาโอ้โห12 13นะแล้วเลือกตั้งซ่อมก็ชนะเพราะฉะนั้นเป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคต่อไปก็คือพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมที่เข้าโค้งอันตรายแล้วจะทำยังไง
ลุงป้อมก้าวข้ามความขัดแย้งนโยบายนี้ยังใช้ได้และอีกหนึ่งที่ใช้ได้สำหรับพลังประชารัฐ เลือกพลังประชารัฐเท่ากับเลือกลุงป้อม
ไอ้นี้ชัด ไอ้นี้ไม่ต้องมีทำอะไรนะไม่ต้องทำแคมเปญว่า ลุงตู่อยู่ไหน ไอ้นี้ไม่ต้องทำว่าลุงป้อมอยู่ไหน
ใช่ครับ
เพราะของนั้นอ่ะคนจะสับสนระหว่างลุงตู่ยังอยู่พลังประชารัฐหรืออยู่รวมไทยสร้างชาติแต่ลุงป้อมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์โดยตรงเลือกลุงป้อมก็คือพลังประชารัฐ
ทำงานง่ายเข้ากันได้กับทุกพรรคยกเว้นตอนนี้ก้าวไกล112และเพื่อไทยถ้าหากว่าจะแก้112เคมีมันไม่ตรงกัน
ตอนนี้เริ่มออกมาแคมเปญโค้งสุดอันตรายสุดท้ายเนี่ยไม่รวมเพื่อไทยกับก้าวไกลเพื่ออย่างที่บอกคือหาจุดยืนจุดที่มั่นเป็นแกนหลักของฝั่งอนุรักษ์นิยมให้ได้เพื่อมาแทนลุงตู่
ใช
ถ้าไม่แทนลุงตู่ไม่ได้เนี่ยคนก็ไปเลือกลุงตู่เพราะพลังประชารัฐลุงป้อมจะลำบากนี่ไปเวทีที่ไหนดูภาพเอว
่ นี่เขาเรียกสกายเข้าไป ผ่านทางซูมออนไลน์นะลุงป้อมทำเป็นเล่นไปนะ
ออนไลน์นะ ครับ ดู
เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับ ความสุขความสำเร็จตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปนะครับ
ดูสิ
ยังไงล่ะ
ความสำเร็จและประสบความรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ
นี่
ป้อมคะพี่น้องชาวขอนแก่นและพี่น้องชาวอีสานฝากความหวังไว้ที่
นี่ครับ
นี่เวทีขอนแก่นนะ
เราจะเห็นแบบนี้เพราะลุงป้อมบอกแล้วว่าจะไม่ดีเบตแต่เราจะเห็นแบบนี้ตลอดในการหาเสียง
ใช่
21 วันนี้ของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีลุ้นว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่คนที่ 30 เนี่ย
ลุ้น
ไหม
ลุงป้อมตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่แต่ถามว่าถึงตอนนี้ทุกพรรค ที่อาสาเข้ามาเป็นตัวแทนประชาชน
ครับ
ในห้วงการเลือกตั้งมีความพร้อมแค่ไหน ที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งและโค้งสุดท้าย
โอ้โหนี่ถือว่า27 วันเป็นโค้งสุดท้ายโค้งอันตรายจริงๆ
ใช่
ใครขับโค้งนี้ไม่ผ่านนี่ลำบาก
รอดูว่าในช่วงโค้งสุดท้ายพรรคใหญ่โดยเฉพาะสองขั้ว จะมีนโยบายอะไรที่ล่อแหลมและก็พลิกเกมจากตั้งรับมาเป็นเชิงรุกครับ
อย่างที่บอกครับพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด 18 เมษายนเวลา 15 นาฬิกา
ครับ
จับตาการแถลงเนชั่นโพลครั้งที่ 1 และเนชั่นโพลนี้ไม่ได้สุ่มจากโทรศัพท์ไม่ได้สุ่มจากออนไลน์ลงพื้นที่ตามหลักวิชาการล้วนๆใช้ตัวอย่างจำนวนมากและพรุ่งนี้จะแถลงเป็นครั้งแรกลองมาดูที่ว่าอารมณ์พฤติกรรมของ นัก voter ต่างๆประชาชนต่างๆในภูมิภาคต่างๆนั้นเขาคิดเห็นกับผู้สมัครกับพรรคการเมืองอย่างไรพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ 15.00 น. Nation TV นะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ